นัตถิอัตตสมังเปมัง ความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระหลวงพ่อพระใส วัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย พระใสเป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัย ศิลปะล้านช้างหล่อด้วยทองสีสุกมีขนาดหน้าตักกว้าง 2 คืบ 8 นิ้ว สูง 4 คืบ 1 นิ้ว ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถวัดโพธิ์ชัย เป็นพระพุทธรูปที่ชาวหนองคายนับถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก และเป็นที่เคารพสักการะอย่างยิ่ง ปัจจุบันวัดโพธิ์ชัยมีพระราชรัตนาลงกรณ์พิสิทธิ์สุวีโร ปริยัติธรรม 4 ประโยค รักษาการเจ้าอาวาส และตำแหน่งทางการปกครองเป็นเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย นัตถิราคะสโมอัคคิ แปลความหมายว่าไฟเสมอด้วยราคะไม่มีนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้ามาภายในพระอุโบสถ มาไหว้หลวงพ่อพระใสนี่นะฮะวันนี้เงียบนิดนึง เพราะช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนี่นะหลวงพ่อพระใส ส่วนด้านนี้จะเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัย คือพระราชรัตนาลงกรณ์นี่นะฮะช่วงนี้ยังรักษาการเจ้าอาวาสอยู่ ด้านนี้จะเป็นหลวงพ่อพระใส วัดโพธิ์ชัย หนองคาย